เอาครับ
สวัสดีครับ
นี่ฮะเจอกับพี่เกรท จรันอีกแล้วนะฮะ
ใช่
สาย Honda นี่ต้องเจอแกตลอดนะนี่
คันใหม่
คันใหม่อีกแล้วโอ้โห
คันใหม่ ใช้แล้วสามดอ
สามดอสีนี้
ฮอตรอดใช่
ฮันหลอดอ่ะสามดอสามดอก็เจอเฮ้ยแต่พี่ไอ้คันสามดอเนี่ยโหเสียงมันลั่นจริงนะ
นาน
พี่ไปดูฟุตผมอะ
ใช่ใช่ กล้องกล้องสะเทือน
ก็โอ้โหกล้องอาเทือนอะไอ้เหี้ยคือแม่งเข้าอะกล้องอาเทือนอันนั้นไม่เอฟเฟกต์นะแม่งของจริง
ใช่
อ่ะพี่คันนี้มีอะไรพิเศษกว่าสี่ประตูไหม
อันนี้เด็ดเรื่องท่ออีกอ่ะ
จริงเหรอ
อ่า
เป็นสูตรของทางทางอู่พี่เลยเหรอ
ใช่คิดแปลกๆไปเรื่อย
จริงเหรอ
ใช่คือเราอยากได้ body เนี้ยท่อแบบไงดีว่าขอให้เฟี้ยวๆใช่ป่ะไม่เหมือนใครก็เลยออกหลัง
อ่า ออกหลัง
ออกหลัง
คันนี้ไม่ออกฝาไม่ออกแก้มเหมือนเดิมแล้วไม่ออกกันชนเหมือนเดิมแล้ว
ไม่ออกแก้มไม่ ไม่ออกออกนี่เลยฝาท้าย
คันนี้ออกฝาท้ายคือต้องยอมเจาะฝาท้าย
ใช่แล้ว
ปกติตรงนี้นี่คือ
ใช้จริงนะครับ
ใช้จริงด้วยอุ้ยเชี่ยออกสุดจริงว่ะพี่
แล้วห่างน็อตจริง
เพราะว่าต้องเจาะสองสองจุดอะ
ใช่เจาะวน
ต้องเจาะไอ
ตัวซีวน
ตัวเออ
วนจากหน้ารถมาข้างใน
สุดยอดตัวปกติตรงนี้ที่พี่ติดอะมันจะเป็นแบบรูเติมน้ำมันแบบแต่ง
ถูกต้อง cooling pod
ของอ่านั่นแหละจะเป็นรูเติมน้ำมันแต่งตอนเนี้ย
ก็นั่นแหละคือมุมมองก็คือเหมือน cooling pod แต่คือมันไม่ไหวมันแพงจัด
ไม่ไหว
เลยเอาแบบท่อดีกว่าคุณได้แค่เนี้ย
เออแล้วเป็นท่อ
<laughs> ได้แค่นี้งบไม่ถึง
โอเค รู้เรื่อง บางทีเราก็บางทีมันก็เกินบางทีมันก็เกิน
<laughs> ใช่ เอาไปลงอย่างอื่นแทน
เออถูกต้องดีนะนี่นะหูสุดจริงว่ะพี่
น้อยนะ อี เค ไน ยังมาแต่งแบบเนี้ย
อันนี้คือ body ek9 เลยเหรอ่ะพี่อี
เค ไน เลย
เค ไน เลยเหรอโอ้โหไม่ต้องไม่ต้องรถจดไม่ต้องรถแท้รถจดประกอบแล้วก็แพงหมดแล้วตอนนี้
ใช่
อี เคไน
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ พุ่งหมดเลยพี่
พุ่งหมดเลยอันนี้อันนี้กลับมาเล่นราคาแรงมาก
ใช่ อะไรโดนใจพี่กลับมา อี เค สามประตู
ชอบมากชอบตั้งแต่ก่อนมี เค สี่ประตูอีก
อ๋อคือพี่ชอบ body นี้อยู่แล้ว
เราไม่มีเป็นเราไม่มีงบขนาดนั้น
ก็เลยหา อีเคสี่ประตูมาก่อน
ไม่มีแรงดีกว่า ใช
คือแบบ
่
อันดับแรกคือขอขอไม่เล่นก่อนวะ
ขอไปเล่นก่อนนะ
ก็เลยขอซื้อตัวมาก่อน
ขอเสพบรรยากาศตัว อี เค ก่อนมันเป็นยังไงวะ
เออแต่อันดับหนึ่งในใจตอนนั้นคือจะเป็น body สามประตูใน อี เคอ๋อเข้าใจละ
ต้องอี เคไนอยากได้มาก
จะได้มาก
สาย Honda ต้องรู้ว่า อี เค ไน มันก็สุดใน
สุดสุดจริง
ใช่ถ้าไม่รวมนะพวกดีไฟอะไรพวกนี้นะไม่นับเวทนั้นเอาแค่เวทแค่นี้
ใช่ใช่ เอาแค่ weight นี้แต่ อี เค ไน คนเล่นที่เขาเคยขับเขาบอกว่า handling ดีกว่าพวก ดี ซี ไฟว์ อีกนะถ้าไม่นับไป
อ้าวถูกต้อง
เอฟดี ทู อ่ะ
เพราะถ้าดีไฟอะช่วงล่างมันแค่เหมือน suspension
ใช่
การทำงานมันไม่ค่อยแน่นเท่ากับพวกนี้
ใช่
มันเลี้ยวที่โช้คอ่ะ
อ่าใช่
เพราะตัวนี้มันเอาไปแข่งตัวนอกอ่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
ตัว Type R ช่วงล่างมันแข็งว่ะ
อืมถ้าเป็นผมว่า อี เค ไน มันวิ่งน่าจะแบบว่า ดี ซี ทู น่าจะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่
ก็พอกันนะ
ใช่ไหมพอกันนะพี่เพราะว่ามันเป็นช่วงล่างยุคเก้าสิบเหมือนกันนะ
ช่วงล่างดีทูได้เหมือนกันดีเคนะใช่เป็นเทคชั่นเขาเรียกว่าปีกนกอิสระ
ปีกนกเหมือนกัน เพราะพี่รื้อมาหมดแล้วไง <laughs> พี่เข้ามาหมดแล้ว
ใช่ครับ อืมถ้าถ้าแนะนำผมอยากแนะนำพวกนั้นมากกว่า
เป็นปีกนกนะพี่นี่แต่ว่าก็คนคอนเซปต์เดิมต่อให้
ใช่ครับ
body ไหนก็คือต้องเตี้ยสดเหมือนเดิม
ใช่เตี้ยสดทุกคัน
เตี้ยสดทุกคันนะดู
ขอบขอบล้อหมดทุกคัน
ขอบล้อหมดทุกคันนะ นี่แต่ถ้าคือจะไปมากกว่านี้ยังไงก็ต้องต้องหูลมใช่ไหมพี่ถ้าจะเอาแม็กยังไงต้องยังไงก็ต้องหูลมใช่ไหม
ใช่หัวลมมันจะขับยากแล้วเพราะนี่ก็เดือดร้อนคนอื่นแล้วจริงๆรถติดนะ
อืม <laughs> เรือ
คือขับการทำงานไม่มีกระโดดไม่มีไม่มีแข็งมันนุ่มสบายมาก
นี่นะ เออ
เออเห็นอย่างเงี้ยขับสบายมากนะ
อืมหูจริงวะพี่สบายเลยอย่างเงี้ย
สบายนุ่มมาก
แสดงว่าอยู่ที่เซ็ตเหรอพี่
หรือโช้ค
อู้อันนี้โช้คของอะไรพี่
เอส ที ดี
เอส ที ดี เหรออู้ของ
เอส ที ดี ของนอก มันเป็นปีกนก
ของของแบรนด์อเมริกาเหรอพี่ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ปีกนก เอส ที ดี ช่วงล่าง เอส ที ดี ข้างหลัง
แสดงว่าเขามาหมดเลยเป็นแพ็คเขาเลยเหรอพี่
เราซื้อมา
เป็นชุดเลยเหรอพี่
ใช่ครับ
เอส ที ดีทั้งทั้งระบบเลย
เอสที ดี ข้างหลัง แล้วก็โช้คหน้าเหมือนกัน
โอ้โห ยอดกาบข้างด้วยนี่
กับข้าวเป็นมูเก้นมาแปลง
มูเก้นของบอดี้ อี เค อ่ะพี่
อีกแค่ไหน
อ๋อของ อี เคไนน์
ใช่
นี่ โอ้โห
งานไฟเบอร์มาแปลงครับ
นี่นะสวยสีก็ยังเป็นสีเบอร์เดิมนะ
ถูกต้องครับ
สีเบอร์นี้นะใครอยากทำก็ต้องมาที่นี่นะ
อันนี้ เวอร์ชันแรกอันนี้เวอร์ชันแรก
เวอร์ชันแรก
ใช่แล้วเวอร์ชันสองจะเป็นอีกแบบหนึ่งสีเดิม
สีเดิม
แต่ของอาจจะเยอะขึ้นอีก
อืมอ่ะแล้วคันนี้มีอะไรพิเศษกว่าสี่ประตูนอกจากท่อแล้ว
มันยังไม่เสร็จนะจริงๆแล้ว
ยังไม่เสร็จยังไม่สมบูรณ์เหรอพี่ยังไม่ complete เหรอ
ใช่เพราะของเครื่องมันยังไม่ล้างเอ้ยไม่ว้าวอ่ะ
ห้องเครื่องคือยังไม่ยังไม่โชว์เพราะว่ายังยังไม่ได้ทำอะไร
ถูกต้อง แค่เก็บแค่ทำเครื่องใหม่เกียร์ใหม่
คือคือทำให้วิ่งได้ก่อน
ถูกต้องมันยัง
ยังไม่ได้แบบว่าตกแต่ง
ยังรกอ่ะใช่รก
ยังไม่ได้แบบออกต่อ exterior อะไรแบบว่า
อายอายอย่างนี้ด้วยบอกอาย
แต่คันนั้นก็สุดอยู่นะพี่สี่ประตู อี เค พี่อะห้องเครื่องไอไอห้องเครื่องนั้นอะ
อ่า อันนั้นสี่ปีละ
สี่ปีแล้ว
ใช่
ตั้งแต่ผมเจอพี่ตั้งแต่คาคอฟฟี่อะส่งส่งนั้นนะ
ถูกต้อง อย่างนั้นเลยไม่ทำเลย
ส่งส่งนั้นเลยสี่ปี สวยอยู่
ไอ้พวกนี้ต้องพัฒนาขึ้น
อันนี้คือพัฒนาตาม
ใช่
ยังไงก็ยังเป็นแนวอเมริกา
ต้องครับของผม street อเมริกา
street อเมริกา
street stance อเมริกา
อเมริกายังต้องมาดูนะ
ก็มีเบาะมีอะไร roll bar เลสอ่าแล้วก็พรม Type R
เบาะบาย
เบาะบายธรรมชาติ
เฮ้ยแต่ปกติพี่บอกเดคาโร่เนี่ยอันนี้เปลี่ยนเป็นเบาะบายเหรอ
ใช่ใส่ชั่วคราวแล้ว
ใส่ชั่วคราว
ใช่รอเบาะของพี่ปืนเคเมน
อ๋ออ๋ออ๋อเป็นไอ้คาร์บอนทั้งชุดเลยไอ้หู
ถูกต้องอันนี้จากเคเมน
ที่แบบเหมือนที่อยู่ในเบาะของ
เนี่ยเนี่ยธรรมชาติ
พีเอสเอ็ม อะไรพวกนี้ป่ะพี่ใช่ไหมใช่ไหมผมก็เห็นอยู่โอ้โหนี่คาร์บอนทั้งตัวนะ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องใช่ คาร์บอนตัว
ให้ดู
รอบนี้ต้องเป็นอย่างนี้
สวยเลยโอ้แต่มืดมากนะ
อ่าสามปุ่มใช่ไม่มีไฟมีไฟไหม
ไม่มีไฟไม่มีเอาแค่ภายนอกแล้วกันแค่ภายนอกก็สุดแล้ว
เออ
อืม
อ่ะ ใช่ไหม
โอ้โห
ผมใช้ R ล่างบนห้าชิ้นใช่
นี่แผงประตูด้วยนะเนี่ย
ใช่ครับแล้วก็แอร์สามปุ่มคอนโซลดำอะไรพวกเนี้ย
แอร์สามแอร์สามปุ่มมันเป็น auto ป่ะพี่
ถูกต้องครับแอร์ตัว
แอร์ auto
แล้วก็แป้นเบรกคันเร่ง อาร์ เอ็กซ์ นี่
อืมโหพี่ก็มีของทุกคันเนาะ
คือเราซื้อของก่อนแล้วแล้วง่ายๆซื้อของรอก่อนรถเลย
เออ เออคือรู้อยู่แล้วว่าต้องต้องต้องมีแน่ๆคันเนี้ย
ใช่คือมีแผนในหัวแล้วกูซื้อของกันเว้ยของหายากอย่างเงี้ย
ก็เท่ากับว่าพี่จอดสามคันแล้วในในในอู่
สี่เลย
สี่แล้วเหรอมีอะไรอีกคันหนึ่งอะ
ก็สามประตูเดิมๆสีขาวไง
อ๋ออีอีขาวที่ยังไม่ทำอีกคันหนึ่งอ๋อที่ที่ทำเดิมๆที่พี่โดนประกอ่บกับพี่ใช่ไหม
เสร็จแล้ว เพิ่งเสร็จ ใช
สี่คันแล้วนะฮะ
มีนนท์ประกอบรถมัน
Honda อ๋อเหรอ
ใช่
คันนู้นใช่ไหม
เนี่ยเพิ่งเสร็จ
อ๋อคือประกอบช่วยกันประกอบเอง
ใช่แต่รถผมนี่เสร็จมานานแล้ว
เสร็จไปนานแล้ว
เนี่ยเพิ่งเสร็จคันนี้อาทิตย์ที่แล้ว
สีขาวเดิมๆอีกคันหนึ่งก็เป็นสี่
ใช่สี่คันนั้นไม่ใช้งานเลยแทนมันเป็น เอ อาร์ คันนั้นนะ
โอ้โหนี่มีโลบง roll bar
ใช่
มีน็อต
น็อตใจจริง
น็อตน็อต
โล roll bar เป็นร้านพี่เนมไบคิด ไบคิดที่กำลังดังที่ท่อ
ไปคิดเขาทำท่อเขาทำ
ใช
roll bar ด้วยเหรอพี่
่ ทำเนี่ยเขาเลยให้เขาจัดให้หน่อยเราเอาแบบไปอย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วก็ท่อก็พี่เนมจัดการกันนะ
โอ้ พี่ ที่ผมอยากได้ roll bar เลยว่ะเห็นไหมเนี่ย
เขาถามเราเลยว่าต้องการแบบไหน
อุ้ยแต่พี่พี่ไม่ไม่ถอด backlight ด้วยเนี่ย
ไม่ถอดครับ
ใช่ไหม
ไม่ถอดเอาเอาเราไม่ชอบโล่งมาก
ไม่ชอบโล่ง
เสียงมันดังนะ
เสียงดังไหมพี่
ถ้าถอดแบกไลท์เสียงมันดังยางเยิงมันดังใช่เลยเนี่ยขนาดมีท่ออยู่เนี่ยยังไม่ดังอ่ะคิดเลย
เสียงดังใช่ไหม เออ
เราทำงานเราทำเพื่อการใช้งานด้วย
อ๋อ นี่เห็นชัดเลยนี่ครับ backlight ยังอยู่ครบ backlight ดำด้วยนะ
ใช่เป็นระดำ
โอ้หางของอะไรพี่
โบโบแม็กครับ โบแม็ก
โบเมก
ใช่หางแท้
ของเมไอ้นี่เนี่ยพี่เมกาไอ้ญี่ปุ่นมาโบเมก
โบแม็กไม่รู้สำนักยังไม่ยังไม่ลึกพอเนี่ย
แต่ว่าสวยแล้วมันใหญ่มากนะ
ใช่ครับมันเข้าตัวรถเหลือคาดเอวที่ผมสั่งทำไว้
คาดเอวแบบที่สามดอ
สามดอ
เขาชอบอ่ะเขาชอบอ่ะแม่งอย่างกับหนังฟาสอ่ะ
เออ ต้อง
โอ้โห
ไฟท้ายเป็นไฟท้ายแท้โซน่า
อืมอ๋อของโซน่า
ใช่
นี่เป็นไฟท้ายใส โอ้ยพี่ใส่ไอ้ สี่ประตูก็ใสนะ
ก็คือถ้าทีมงานผมจะเป็นขาวล้วนหมด
ขาวล้วนใส่
จริงๆผมสั่งขาวล้วนไม่มี
ไม่มีเหรอ
ไม่มี แอล อี ดี มันมีแบบนี้ขาวล้วนอ่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่ แอล อี ดี เหรอพี่
ไม่อันนี้เป็นหลอด แอล อี ดี อันนี้อย่างเงี้ย แอล อี ดี ล้วนเห็นป่ะ
อันนี้ แอล อี ดี เป็นแบบว่าอันนั้นเลย
เออเป็นเม็ดๆเลย
เป็นเม็ด แอล อี ดี
มันไม่มีมันมีแค่เนี้ยคมดำเนี้ย
อ๋อพี่
เลยเอามาก่อนวะ
เลยไม่เอามาก่อนแต่จริงก็อยากได้แบบว่าอย่างนี้แหละ
ได้อย่างนี้เลยขาวล้วนใช่ ไม่มีก็ทำใจ
นี่นะอ๋อนี่รถของพี่พี่เก่ง
ใช่
โหนี่ก็เตี้ยเหมือนกัน
อันนี้แฝงคนละฝาแต่งคู่แข่งกัน
คู่แข่งกัน
แข่งกันเอง
แข่งกันเองคือเหมือนรันวงการเองอะ
ผัดกันยุอย่างนี้ดีกว่า
รันกันเอง
เออผัดกันยุเอ้ยไม่ยอมเว้ยอันนี้เอาเพิ่มนะเพิ่มอันนี้
เฮ้ยแต่มันคนละสไตล์เลยนอกแต่ว่า
ใช่คือเป็นสแตนเหมือนกันเลยแต่คือ
สไตล์เหมือนกันแต่คนละสไตล์การแต่งจริง
อ่า คลีน กับออกสีสันลงบีแบบสตินิดนึง
ใช่ อ่ะดูข้างๆกันรู้อันนี้ไม่มีไม่มีไม่มี underboard อันนี้มีละอันนี้เพิ่มมาละ
อ่าคุมโทนคุมโทน
อ่าอันนี้จะเน้นแบบว่าไม่ไม่ค่อยแบบว่ามี part เท่าไหร่นะพี่นะ
ต้อง
โอ้โหสุดยอดนะนี่แต่เครื่องบีเหมือนกันนะพี่
สิบหกกี้เหมือนกัน
สิบหกยี่เหมือนกันโอ้ step นี้
ใช่แต่เน้นบีมากกว่า
แสดงว่า step step เดียวกับอาสี่ประตูพี่เลย
ถูกต้อง
สิบหกยี่นะโอเคครับพี่โอ้โหคันนี้ก็สิบหกยี่
อันนี้แรงอันนี้แรง แรงคู่
นี่ก็สิบหกยี่
ใช่
โอ
อัน้นี้สองร้อยสี่สิบม้าสองร้อยสามสิบจำไม่ได้
ย โอ้โห
อันนี้สองสองร้อยสามสิบ
อืมก็เหลือแบบว่าเก็บห้องห้องเครื่องอ่ะให้ดูแค่นี้ก่อนให้ดูแค่นี้
อ่า เดี๋ยวเก็บห้องเครื่อง
เดี๋ยวห้องเครื่อง โอ้โหโคตรสวย ขอบคุณพี่เกณมากขอบคุณครับ
ผมมากครับ
นี่นะ